สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ Miracle Discovery นะครับหรือการค้นพบอันมหัศจรรย์นะครับนำเอาเรื่องราวของสินค้าดีๆที่มีการค้นพบมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันเพื่อจะทำให้ชีวิตของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ
แล้วก็เรื่องราวที่อาจารย์จะนำมาเล่าวันนี้อาจารย์ภูมิใจนำเสนอมาก
แน่นอนบอยทุกวันนี้พี่มีความสุขตรงไหนรู้ไหมไม่ว่าพี่ไปที่ไหนก็ตามนะครับพี่จะรับคำชมดังต่อไปนี้เช่นอาจารย์ทำอะไรมาหน้าใสจังเลย
ครับ ครับ
อ่าอย่างนี้นะบางคนก็บอกอาจารย์เจออาจารย์เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอาจารย์เหมือนสตาร์ฟไว้เลยแล้ว จะว่าสตาร์ฟก็ไม่ใช่นะมันดูดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนี่คือสิ่งที่พี่ได้ยินประจำนักศึกษาบางคนเรียนกับพี่นะย้ายที่มานั่งข้างหน้า
อื ม ครับ มาดูหน้า
มาขอดูหน้าชัดๆว่าคืออะไร
อืม กล้าบอกไหมครับว่าตัวเองอายุเท่าไหร่แล้ว
นะ ทำไมจะบอกไม่ได้ห้าสิบหกแล้ว
โอ้โห เกือบจะหกสิบแล้วครับ
อ่า ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าทุกคนก็ชมเรื่องของว่าทำไมผิวใสจังเลย
อืม
นะอย่างนี้เป็นต้น
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้
แน่นอนเลยเชื่อไหมบอยพี่บอกได้คำเดียวว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครให้พี่หยุดใช้พี่จะไม่ยอมเด็ดขาด
นั้นอยากให้อาจารย์อธิบายให้ฟัง
คือพี่หยุดใช้ไม่ได้เลยคือตรงนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่าเป็น revitalizing cream แปลว่าครีมที่เพิ่มชีวิตชีวาให้กับผิว
อืม ครับ
นะโดยที่ทีแรกเนี่ยเราใช้ที่เราเรียกว่าเป็น Seven Miracle เนี่ยเพราะมันมีเจ็ดตลับแรกนะฮะก็มีวันที่หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อืม
แล้วเราเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ ดึงเอาชีวิตชีวาของผิวพรรณเรากลับมา
ครับ
โดยตลับที่หนึ่งเนี่ยพอเราใช้ปั๊บเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยชุ่มมากยิ่งขึ้น
ตรงนี้มีตัวเลขบอกนะครับ หนึ่งสองสามถึงเจ็ด
อ่า พอวันที่สองเนี่ยเรามาสังเกตได้เลยว่าพอเราแต่งหน้าเนี่ยนะไอ้เมคอัพเนี่ยจะติดหน้าเราได้ดีขึ้นนะพอวันที่สามเราใช้ปั๊บเนี่ยไอ้หน้าเราที่เคยมีความมันวาวๆเนี่ยมันก็จะเริ่มหายไปนะฮะพอวันที่สี่เนี่ยเอามือลูบอ๋ออ๋ออ๋อมันเนียนขึ้นอย่างชัดเจนนะพอวันที่ห้าปั๊บเนี่ยนะฮะคราวนี้หน้าของเราเนี่ยเรียกว่าที่เคยเติมหน้าบ่อยๆกลางวงกลางวันเนี่ยก็ไม่ต้องเติมเพราะมันจะใสได้ทั้งวันเลย
อือฮึ เริ่มเห็นประกายแล้ว ครับ อืม
นะฮะแล้วพอเรามาใช้เป็นวันที่หกปั๊บเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับริ้วรอยเราเริ่มหายอายุเราเริ่มลด
ครับ อืม
อ่าเราจะเริ่มดูเด็กขึ้น
ครับ
แล้วพอวันที่เจ็ดแน่นอนครับอย่างที่คนก็บอกว่าพี่เอ๊ะดูเหมือนว่าลดลงได้ซ้ำไป
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
พอครบเจ็ดตลับแล้ว ถ้าสมมติว่าจะใช้ต่อทำยังไงครับ
นี่ไงต่อด้วยอันนี้ไง Miracle เซเว่น Plus ชื่อมันก็บอก
อืม
Miracle เซเว่น Plus คือต่อจากเจ็ดอันนี้
ครับ
ใช้ไปเรื่อยๆอย่างปัจจุบันนี้พี่เองเนี่ยตรงนี้พี่จบแล้วพี่ก็ใช้ตรงนี้
ก็คือทากลางคืนกลางวันตอนเช้ากับตอนเย็นเหมือนเดิม
คือได้จริงๆแล้วแต่สำหรับคนบางคนเขาห่วงผิวเขาตอนกลางวัน
นั่นน่ะสิ ถ้าสมมติว่าแดดแรง
เราก็มีเป็น Miracle เซเว่น Plus ที่ผสม เอส พี เอฟ สิบแปด
อืม
อันนี้เพื่อทำให้เราสามารถที่จะออกแดดได้ด้วยความสบายใจ
ทีนี้ไปสู้แดดได้เลย
แน่นอน และเรื่องนี้ใครเชื่อไม่เชื่อเนี่ยเจอหน้าพี่เมื่อไหร่เข้ามานั่งมองใกล้ๆ
ลูบได้
ลูบได้เลยว่าเนียนนุ่ม แล้วก็มาดูเลยว่าไอ้วัยห้าสิบหกเนี่ยทำไมทำไมมันถึงได้ขาวใสเต่งตึงเปล่งปลั่งอยู่อย่างนี้
ครับนี่ก็เป็นสิ่งดีๆครับที่รายการ Miracle Discovery นำมาฝากครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ